คืออะไร เมื่อกี้อะไรไปเมื่อกี้
I got paid today, I want to spend my money. I got paid today, I want to spend my money, money.
เฮ้ยยังไม่ขี้ไม่ติด
I got the cash today, I got the cash today, I got the cash, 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 cash today.
เออ เฮ้ย เว้ย มันขี้ไม่ติดวะ
I'm working in the factory, I'm working in the factory.
เออขี้วันนี้ติดอยู่สวย
I am a part of the factory, I am the machine,
บวกอีก3 ฟรีสวย อะไรวะ โอ้ยคูณร้อย เฮ้ยสวย กูสู้มึงไป4,000เมื่อกี้มึงต้องให้กูบ้างแหละ คูณร้อยคูณพัน สวยบวกไปอีก3หมุน100คูณพัน
I'm working in the factory, I'm working in the factory.
20เอ้า 20หล่น บวกอีก3หมุนสวย มาอะไรวะเปีย ไอเกมเฮียนี่ใช่ไหม สวยอะไรก็ไม่รู้ เกมแดกเงินตัวจริง โอ้คูณร้อยกูหล่น โอ้ยกูแม่งกดผิดไปโอ้ หล่นสองตาเลยจัด โอ้คูณเยอะนะหล่นหมด คูณน้อยอ่ะขึ้นหมด เออบวกไปอีก3หมุน ขอโค้ดฟรีครับสมาชิกใหม่เดี๋ยวเอาขึ้นนะครับ คูณร้อยมาเออคูณร้อยมาอยู่ โอ้ยมึงต้องแจกกูเกิน 4,000 นะไอ้สัส โอ้ย 4,600 แล้วไหลก้อนเออบวกอีก3หมุนด้วย คูณร้อยมาอีก นี่กูนึกว่าคูณ10จะหล่น กูนึกว่าแม่งจะขี้ไม่ได้ โห ยังมีหลุด เออ 9,000กูคืนมาด้วย บวกไปอีก3หมุนสวย 50เออกูว่าแล้ว ทิ้งคูณร้อยเฉย ไอ้คูณ20ได้อยู่เว้ยเออ โอ้คูณร้อย มาไม่ถึง เอ้ยตัวเพิ่ม free spin มึงมาก่อนดิ เออโอเคบวกอีก3หมุน สวย ยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ไอ้เปียก ขับฟรีเลยนะมึง เออไอ้เปียเออบวกอีก3หมุนมายังไหลอยู่ไอ้เปียกอย่าขำอย่าเพิ่งขำอย่าเพิ่งขำฟรีมึงอะ
I got paid
เออ 9,000 ไปเหี้ย เออคูณ20ไปอยู่กัน เฮ้ยไอตัวเพิ่ม free spin มาก่อนดิ จะหมดแหละ คูณ20เออได้อยู่20มา เฮ้ยบวก free spin ก่อนตอนนี้ เอ้ยบวกไปเออบวกอีก3โอ้คูณ50ก็ลง เออยังดีบวกอีก3หมุนเว้ย ยังหลุดอีกนะยังมีหลุด สวยอยู่ เออบวก free spin ไปเออบวกไป6ไอ้เหี้ยไหลยาวยังไม่จบยังไม่จบ เนี่ยบวก6หมุนยังไม่จบมา คูณ100ไปไหนวะ อ๋อไม่ใช่เออ อะไรวะหน้าไหน เออเอ้ยบัตรมาโดนอะไรกามี่เอ้ยคูณ100สวยคูณ100มา บวกแล้วครับทุกคนบวกแล้วครับ บวก 9,000 มาคืนด้วย นี่คูณ100ก็ได้1,000เนี่ย คูณ100อุ้ย
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
แม่งมึงไม่หยิบคูณ100มาวะ คูณ50ก็ได้เออบวกอีก3หมุนด้วยเอาลั่น มาอีก500บนหมื่นแล้ว เป็นหมื่นแล้วยังไหลอยู่ เออว่าแล้วต้องมีสักอันคูณ4เนี่ยต้องมีสักอันเนี่ย เฮ้ย อุ้ยได้เต็มเลยเว้ย สวย ไอตัวเพิ่ม free spin มาสวยสวยบวกอีก6หมุน <laughs> กูยังไม่จบ ยังไม่จบบวกอีก6หมุนเออ กูยังเรื่อยๆกูยังได้เรื่อยๆอ่ะเออคูณ50มาสวยมาอีก500กว่าบาท640สวย 12,000แล้ว เอาลั่นจัด มาดิเออยังไหลอยู่ ขอโค้ดเดี๋ยวเอาโค้ดขึ้นให้หน้าไลน์นะครับโค้ดเครดิตฟรีเลยนะไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยนะครับก่อนเดียว เฮ้ยบวก free spin อ่ะอุ้ยคูณ10หล่นด้วยโอ้โห บวกฟรีมาก่อนมะ อุ้ยตัวเขียวๆไม่มีเลยบอกว่า หมดแล้วแหละ เออเอ้ยตัวยังบวกอีก3หมุนโอ้มันเอาคูณ100กูหล่นด้วย1,000เลยนะนี่คูณ100นี่ คูณ20โอ้โห ไม่เอาเต็มนี่หว่า คูณ50โอ้โห ขับช่องเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยบวกอีก6หมุน <laughs> กูยังไม่จบมา <laughs> ยังไหลอยู่ เฮ้ยตาฝาดปะวะ ต่ำได้แม่งยังไหลยาวอ่ะ บวกไปอีก3โอ้ย บวกอีก3หมุนมา กูได้เรื่อยๆอ่ะมา คูณ10หล่นเฮ้ยไม่หล่นไว้รอบนี้ เอาจริงว่ะ เอาเรื่องจัดมายังไหลอยู่มาเนี่ย no limit ปะล่ะ no limit ปะล่ะแจกแบบ no limit ดาล่ะNo limit จริงๆว่ะได้กี่คูณแล้วเนี่ยเฮีย บวก3หมุนสวย <laughs> คุณวิไลวานมาชวนเพื่อนมาครับชวนเพื่อนมาดูครับ เอ้ยสวย บวกไปบวกไปบวกไปอุ้ยคูณ100บวกอีก6หมุนไม่เป็นไร ได้6หมุนยังดีกว่า <laughs> กูยังได้เรื่อยๆอ่ะมา9หมุนที่เหลือ บวกไปอีก3หมุนสวย <laughs> 11หมุนแล้ว ไม่ต้องกูบอกแล้วแจกแบบ no limit อุ้ยอันนี้ล่นโอ้โหคูณ50มา600สวย สวย ไม่ต้องหยุดอุ้ยคูณ100สวยสวยจัด สวยจัด 17,000แล้วว่าคนดู no limit ปะล่ะ Lamborghini สล็อตเขาแจกละตอนนี้ no limit นะคนดู อุ้ย19,000แล้วขึ้น20,000ไปลูก ได้ฝืนนี่ได้ฝืนได้อย่างงี้โคตรสวยอ่ะ มาสวยจัด ไอตัวเขียวอ่ะตัวเขียว6หมุนแล้วพี่พี่เหลือ6หมุนแล้ว บวกไปบวกไป6หมุน <laughs> กูได้เป็น100หมุนน่ะ บวกไป <laughs> ดีดีดี no limit จริงๆนะคนดูเชื่อไหมเปียกเชื่อไหมว่า no limit ของจริงว่ะ ของจริงว่ะ อุ้ย3อันเอาไปเลยโอ้โห ไม่ต้องหยุด มึงไม่ต้องหยุด free spin นี้ไม่ต้องหยุด20หมุนแล้วได้เรื่อยๆกูได้เรื่อยๆอ่ะเหี้ยเกม bug ว่ะวะตามได้ตามนะคนดู โอ้โห กูได้ไฮไลท์ลงแล้วอ่ะคุณร้อยคุณโอ้ยคุณร้อยล่นไอสัตว์คุณ50ด้วยโอ้โหกูจะลองว่ะ คูณ4หล่นสักอันนี่ไงว่าแล้ว100อุ้ยคูณ10เลย ไม่มีที่สิ้นสุด สมชื่อค่ายเกมน้องค่ายเกมกับชื่อ NOLIMIT นะซิตี้ด้วยคูณ50ไม่ลดอุ้ย เอาล้านเอามันล้านล้านอีก600โอ้โหกูได้ยาวๆอย่างเงี้ยกูได้ยาวๆกับ NOLIMIT อะ ยาวๆคูณ10หล่น กำไรเหลือ13หมุนตัวเขียวหายไปไหนวะคูณ100ของจริง ของจริง แต่เกมแม่งเพลงอะไรก็ไม่รู้ สวย 23,000โอเคโอเครับหมดรับเต็มกินเต็มครับ กินเต็มครับกินเต็มโอเคครับกินเต็มฮะ แตกยับยับเลยครับโอ้ยแต่อย่างนี้ไม่ยับแล้วน้อง เต็มที่เลยรับเต็มกินเต็ม กินเต็ม5ช่องกู100ไอ้สัตว์หล่น คูณ4หล่นสักเอ้ยไม่หล่นเลยรอบนี้ มันเริ่มแปลกๆแล้วว่ะ เอ้ยเงินลง <laughs> โอ้ยอย่างงี้อุ้ยเอาเน็ตหายนะอย่างงี้ อ่ะเน็ตกู 24,800แล้วนะจำไว้ เฮ้ยอย่านานน้อง น้องคุณร้อยอ่ะคุณร้อย เฮ้ยน้อง น้องบ่ไหลจริงเต้ โอ้เน็ตกู แล้วกูปิดเพลงไอ้เกมเหี้ยไม่ได้วะ เนี่ยปิดเพลงเลย เฮ้ยนี่มันปิดตรงนี้ก็ได้ มันปิดแค่เสียงเพลงไม่ได้ด้วยนะ แล้วค้างโว้ย มันอยู่ที่เน็ตบางวะนี่ขอลง stream ก่อนได้ไหมลง มือ ลง stream ก่อนได้ไหมเพื่อนเน็ตจะมาเดี๋ยวกูขึ้นให้ โอ้จบแล้วเว้ย เป็นนี่อะไรเนี่ย มาสิเอา มาได้ยัง เฮียมันเลื่อนนานแท้วะ คุณร้อยนี่ โอ้ไม่ได้ด้วยนะ มาแล้วคุณแบงค์ยินดีสวัสดีด้วยครับ เป็นที่เกมแหละ เป็นที่เกมหรือที่เน็ต ตอนนี้ก็ stream อยู่นะนี่ รีเว็บเลยเหรอ 24,800ละ มึงต้องอยู่ให้กูนะ continue ดิ โอเคยังมาอยู่ใช่ไหม มาแล้วต้องรีไว้รีโคมทีนึงฝาก50รับ200ได้ที่ไหนได้ฝากเลยนะครับลงกลุ่มตามเงื่อนไขหน้าเว็บหน้าไลฟ์สดเลย เงื่อนไขหน้าไลฟ์สดเลย อุ้ยบวกอีก3หมุนโอ้โหเอาละ ยังไหลอยู่8หมุนไปสวย เกมร้อง <laughs> เจอกูร้องเลยเหรอ เนี่ยเกมบั๊กจริงเวลาคูณอีก50มาอีก600สวยน้อง ถ้าเป็นที่เน็ต stream บางหลุดแล้วใช่ปกติเป็นงั้นเนาะ ตรงนี้มาคูณ10ยังไหลอยู่คูณ100อ่ะ อยากได้คูณ10เต็มมั้งว่ะ อ่ะอุ้ยเอาแล้วไง ไอ้เหี้ยบวก3หมุนกูหล่นว่ะ เอาแล้วดิบวก3หมุนไอ้เหี้ยหล่นแล้ว กลัวมันไม่ให้แล้ว แม่งแปลกๆเลย 3หมุนสวยยังไหลอยู่ <laughs> ยังเอาอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เว้ย เราโค้ดในไลน์ที่กดที่ลิงก์ปักหมุดเลยนะครับลิงก์กดที่ปักหมุดใน Telegram ช่องบังนะครับมีลิงก์ไลน์บังอยู่นะดูได้เลยสวยบวก3หมุน ไหลก้อนไหลก้อนไหลอยู่ไหลอยู่ ชิวๆเว้ย27,000เว้ย ไหลอยู่ขึ้นแสนได้ไหมแบบไหลแตกแสนเลยไหม อีก8หมุนเนี่ยขอคูณ100สัก5แถวเลยอ่ะ ขอคูณ100 5แถวเลยได้ไหม วันนี้มีเครดิตฟรีไหมมีครับคุณอภิชัย บางบีแจกอยู่แล้วนะครับเครดิตฟรี60สล็อตเล่นได้ทุกครั้งคูณ100คูณ100อีกแล้วอ่ะโอ้ได้เบื่อเลยอ่ะโอ้อยากได้คูณ100 5แถวเลยอ่ะได้ไหม โอ้ยคูณ100คูณ100โอ้โห เอาลั่นครับ NOLIMIT เอาลั่นครับวันนี้บังบีมาจริงวันนี้บังบีมาจริงนะ Lamborghini Slot นะคุณดู คูณ100มาอีกไหมล่ะ30,000แล้ว ขึ้น3แล้วโอ้ทีแรกกูลุ้นขึ้นหมื่นตอนนี้ขึ้น3แล้วขึ้นแสนเลย NOLIMIT เอาเอ้ยแป๊บนึงเอาตัวเขียวก่อน แป๊บนึงปีจะหมดเอาตัวเขียว โอ้โหเอ้ยไม่มีตัวเขียวจบว่ะ 30,000อุ้ยแต่เอาลั่นนะเนี่ย Lamborghini Slot NOLIMIT ค่าย NOLIMIT เกมค่าย NOLIMIT เกมนี้นะทุกคนเอามา 32,000เลยนะเอ้ยบางสู้แค่ 4,000นะนี่ซื้อฟรีไป 4,000นะเอาลั่นจริงนะ Lamborghini Slot ตามได้ตามนะก็ดู